เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาตัด นะให้เบิ่งหน่วยก่อน รุ่นนี้เป็นใกล้สิได้กินแล้ว รุ่นนี้เราแต่ติด นี่ค่ะเราแต่ติดดอกก็มีเราแต่เป็นหน่วย เป็นหลายรุ่น อันนี้เป็นบักนาวไข่เด้อค่ะ พันธุ์โบราณของบ้านเรา นี่เราตอนกิ่งไว้ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาตัด ตัดกิ่งไปชำเด้อค่ะ มือเดียวตัดบ่ได้ เปลี่ยนมือ มือซ้ายบ่ถนัด มือขวา นี่ค่ะ นี่ นี่นี่ เบิ่งความเป็นรากของเขาเด้อจ้า ไป เดี๋ยวเราเอาไปชำกัน เหลืองาเดียวนี่แหละที่ตอนไว้ อุ้ย บ่แม่น เหลืออีกงาหนึ่งอยู่นี่ เดี๋ยวตัดก่อนจ้ะ ตัดก่อน อืม นี่ เดี๋ยวเราสิเอาสองงานี่ไปชำเด้อจ้ะเด้อ เราเอากิ่งที่เราตอน ตอนตัดชำตัดมาแล้วจากเอากิ่งตอนที่ตัดมาแล้วจากต้นนะคะ แช่น้ำไว้ก่อนจักคราวหนึ่ง ครึ่งชั่วโมง หรือว่า หนึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่ คือว่าให้ ให้ใยบักพร้าวเนี่ยค่ะ มันดูดน้ำเข้าไปก่อน เดี๋ยวเราสิมาชำกัน เดี๋ยวไปหาถุงดินมาชำก่อนนะจ๊ะเนาะ สิเป็นหน้าดินผสมฝุ่นก็แล้วแต่เนาะค่ะ หรือว่าสิดินผสมแกลบผสมฝุ่น ก็แล้วแต่เนาะ มื้อนี้เราสิเอาหน้าดิน ก็คือดินล้วนปนทรายบ้านเรานี่ล่ะค่ะ เป็นหน้าดินอยู่ตามในสวนของเรานี่ล่ะ ผสมกับฝุ่น อัตราส่วนก็คือดินสองฝุ่นหนึ่งเด้อค่ะ อย่าสิใส่ฝุ่นหลาย อันนี้เป็น มันเป็นฝุ่นปุ๋ยหมักเนาะ เป็นฝุ่นขี้งัว เออ ถ้ามันเค็มหลายเดี๋ยวต้นไม้เรานี่มันยังบ่ทันได้แข็งแรงเนาะค่ะ รากมันบ่ทันได้แข็งแรง เดี๋ยวมันสิตาย นี่ค่ะ ตุ่มตอนของเราแช่น้ำไว้เรียบร้อยเนาะ ดูดน้ำไว้แล้ว เดี๋ยวต่อไป เราสิมาทำการ ชำลงในถุงดินของเราเด้อค่ะ ดินนี่ก็คือว่า หน้าดิน ดินอยู่ในสวนบ้านเรานี่ล่ะค่ะ หน้าดิน แล้วก็ แล้วก็ปุ๋ยคอกเนาะจ้ะ ปุ๋ยขี้งัว โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเด้อจ้า เราก็เบิ่งง่า เราสิให้ง่ามันใหญ่ไปในลักษณะทิศทางใด ง่านี้มัน เราบ่อยากให้มันไปทางนี้ เราก็ตัดออกเลยค่ะ แต่งกิ่งเขาจักหน่อยก่อน อืม นี่ บาดนี้เราก็สิมาตัด ตัดตุ้มออก ตุ้มเราแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็ตัด ตัดข้างล่างให้จำเลยเด้อค่ะ แล้วบาดนี้ ตัดหม้องนี้ออกซะก่อน กรรไกรก็บ่เข้าเดะล่ะ นี่ค่ะ ตัดตุ้มออก แล้วก็แกะกระดาษ แกะถุงพลาสติกออกนะคะ ค่อยๆแกะ อย่าให้กระทบกระเทือนฮอดราก ใส่รากลงไปเลยเด้อค่ะ ใส่ตุ้มนี่ลงไปโลด แล้วก็ใส่ตุ้มลงไปเลยเด้อจ้ะ นี่ ใส่ลงไปเลย บาดนี้เราก็สิเอาดิน ดินปลูกที่เราผสมไว้เนาะจ้ะมาใส่ เอาไม้ดามจ้ะ เสียบไม้ลงไป ตึง จ้ะ ก็มัดเลยเชือกที่เราแกะออกว่าหั้นนี่ นี่ค่ะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย รดน้ำจักหน่อย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราเอาไปตั้งไว้ในที่ร่มรำไรหรือว่าที่ร่มประมาณสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนเด้อค่ะ รากเดินแล้วเราก็จั่งเอามาตั้งตากแดดในที่กลางแจ้งปกติเด้อ นี่ค่ะ